มีกำลังจะพาไปไหนเนี่ยหาเจอพี่จองชันบอลโอ้ยจะได้ออกจากบ้านเจอผู้คนแล้วเอ้ยเฮ้ยเราจะมาเบียดทำไมพี่ก็บอกอยู่ว่าจองชั้นบนพี่จะอยู่แมวเดียวพูดมากจริงๆขออยู่ด้วยก็ไม่ได้ที่มันก็กว้างอยู่ได้ท้องแมวเลยไม่เอาพี่จะอยู่แมวเดียวลงไปไม่ลงลงไปไม่งั้นพี่จะกัดเลยยังไม่ได้กัดจะร้องทำไมซ้อมไว้ก่อนผมจะออกมาข้างนอกนะได้เจอผู้คนอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยอะไรนี่เขียนเต็มผนังไปหมดเลยพอทุกสถาบัน ชอก็อ่านไม่ทันบาปู ลาตีโชเขียนอะไรนักหนาข้าจะสร้างรถไฟฟ้าแล้วหรอแค่เนี้ยไม่ได้ออกมานานพอผมนอนข้างล่างน้องก็เข้ามานอนเบียดข้างล่างก่อนนอนข้างบนแดดมันจองพี่ก็ลงมาเพราะแดดมันจองยากย้อยเหรอ
วันนี้พาน้องๆไปออกงานนะคะ ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น เราเป็นศิษย์เก่าของที่นี่นะคะ ก็ไปเป็นแขกรับเชิญสัมภาษณ์พูดคุยต่างๆ พอไปถึงที่นู่นน้องก็ได้ไปพักอยู่ห้องห้องนึง มุดมูลี่กันใหญ่เลยพี่เชลกลัวนะคะ ส่วนคิรัวชอบเล่น
โอ้ยนี่สนุกมากเลยบ้านผมไม่มีให้เล่น มีผมได้ยินเสียงข้างล่างก็ทำอะไรไม่รู้น่าสนุก
คิรัวก็ชินเร็วมากเดินสำรวจทั่วห้องเลยเราก็เอากระบะทรายมาตั้งไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าน้องปวดฉี่ปวดอึก็เข้าได้เลย ระหว่างรอสัมภาษณ์ก็ให้น้องๆเดินทั่วห้องเลยค่ะ ท่านประธานคิรัว เก้าอี้มีเยอะแยะนะคะ แบบเยอะแยะมากอะไม่นั่งนะ ไปนั่งเก้าอี้อันนั้น พี่เชลก็รออยู่บนโต๊ะนี่แหละ แล้วก็มีพี่ๆมาดูคิรัวผ่านกระจกนะคะ คิรัวก็ไป service สุดๆเลย
พี่กดทายัง
ถึงเวลาสัมภาษณ์แล้วนะคะ น้องๆก็จะได้ไปเจอพี่ๆแล้ว คิรัวดูเก่งมากอะเชลดูกลัวใช่ไหม แต่พอถึงงานจริงๆอะเชลนิ่งเรียบร้อยนั่งอยู่เฉยๆให้พี่ๆถ่ายรูปนะ ส่วนคิรัวไม่ยอมออกมาเลย มีน้องเอานกมาด้วยนะคะ แต่เชลก็น่าจะกลัวอะไรก็เลยไม่ได้มอง ก็มีพากย์เสียงสดๆให้ฟังนิดหน่อยนะคะ เสียใจอะพูดผิดอุตส่าห์เตรียมไปจะแบบเขียดผู้มีแกก แล้วก็ลืม
ฮัลโหล วันนี้แกผู้มีเกียรติ ผมคิดว่าด้วยแมวหน้าครั้งข้างล่างนี่พี่ผมเองเที่ยว
เวลาพากย์สดๆก็จะพากย์ยากค่ะ ถ้ามันไม่ได้ไล่เสียงตรงนั้นเลย มันก็จะจำโทนผิด นี่ขนาดซ้อมพูดมาในรถแล้วนะ ว่าพอเจอน้องๆก็ ลืม
สวัสดีค่ะพี่พี่ ดีใจที่ได้เจอนะถึงผมจะกลัวผมก็ดีใจ
โอ้โห น่า
พอกลับจากสัมภาษณ์เสร็จก็สภาพเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เหนื่อยไม่รู้เหนื่อยอะไรนี่พูดอยู่คนเดียว พี่เชียร์จองข้างบนเหมือนเดิมส่วนคิรัวนอนข้างล่าง ก็นั่งสลับกันไปมาค่ะ อันนี้น้องไปนั่งตากพัดลมนะคะ เรากลัวมันเย็นไม่พอเลยเอาพัดลมมาเผื่อ อาจจะเห็นคลิปน้องตีกันบ่อยแต่เวลาเขาอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะเขาสนิทกันมากเลยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะรักกัน เวลาเห็นเขานอนอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักน่ารักแอบกระซิบบอกนะคะ ว่ามีพาน้องไปถ่ายงานเร็วๆนี้ ไว้ทำคลิปตอนพาน้องออกไปข้างนอกมาให้ดูอีกนะคะ